ไปทำศัลยกรรมที่ต่างประเทศผลลัพธ์ที่ออกมาพี่ไม่ happy เลย มันน่าจะได้ดีกว่านี้ค่ะ ผิดหวังค่ะ ชื่อกมล ฉัตรเสนนะคะเป็น makeup artist ค่ะ ตัดสินใจไปทำศัลยกรรมที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะเพราะว่าเพื่อนแนะนำก็เลยอยากจะลองดูค่ะว่า ที่ต่างประเทศเนี่ยนะจะทำแล้วเป็นยังไง ที่ไปทำมาก็คือไปดึงหน้านะคะ แล้วก็ดูดไขมันใต้คางค่ะ พูดตรงๆเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยพี่ทำออกมาแล้วพี่ไม่ค่อย happy นะคะทำออกมาแล้วไม่ค่อยได้อย่างที่เราต้องการ คนอื่นก็อาจจะทำแล้วดูดี แต่ว่าสำหรับพี่แล้วพี่รู้สึกพี่ผิดหวัง แต่พอทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้อย่างที่เรานึกกันครับมันก็ดูเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิม แล้วก็ดูไม่ได้เด็กลง อะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วว่า มันน่าจะได้ดีกว่านี้ครับ พี่มีแผลที่ข้างหูอยู่เนี่ยซึ่งไม่หายสักทีนี่เกือบจะปีนึงแล้วค่ะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะวันที่มนรอคอยนะคะพี่มนตัดสินใจมาทำที่โรงพยาบาล W เนี่ยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนทำออกมาแล้วก็ดีแล้วก็เห็นแล้วก็เลยถูกใจที่จะมาแก้ไข ส่วนที่เราเคยไปดึงมาแล้วจากต่างประเทศเนี่ยนะคะให้ดูกระชับขึ้นแล้วก็สวยขึ้นทำตาให้ดูสดใสขึ้นนะครับแก้ไขแผลตรงข้างหูเนี่ยค่ะซึ่งทำมาจากต่างประเทศแล้วมันก็มีปัญหาก็เลยจะมาทำที่นี่แล้วก็รอดูนะคะว่าผลลัพธ์ของพี่มนเนี่ยจะเป็นยังไงแต่พี่มนมั่นใจค่ะว่าแพทย์ไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนค่ะ